ว่าไงลูก เออ ไหนแม่ดูสิคะ โอ้มามาดูซิมามาดูซิ ไหน โอ้ปากหนูไปโดนอะไรมาลูกเลือดออกใช่ไหม ปากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวแม่ดูสิลูก แม่ดูสิแม่ดูสิ โอ้เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวนะ เดี๋ยวกินข้าวลูกแสนดีเดี๋ยวกินข้าวนะ เดี๋ยวกินข้าวนะลูก โอ้ลูก มากินข้าวนะนะลูกนะไหนดูแม่ดูปากหนูสิ แม่ดูปากสิอ่ะ กินข้าวลูก แสนดีกินข้าวแล้ว กินข้าวนะคะ กินข้าวลูกแสนดีกินข้าวลูก กินข้าวนะ กินข้าวลูก กินข้าว กินข้าว โอ้ แม่อยากอุ้มหนูไปหาหมอ เดี๋ยววันนี้คลินิกหมอปิดลูก คลินิกหมอปิด กินข้าวลูก กินไหวไหม กินไหวไหมคะ กินไหวไหมลูก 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 กินข้าวไหวไหม ปากเป็นแผลใช่ไหมอ่ะฝืนๆกินลูก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูก เมื่อกี้แม่เปลี่ยนน้ำตรงนั้นให้แล้ว กินลูก อ่ะมาม่าหักขนมให้ หนูจะได้กินง่ายๆ เอ้ย กระดิกหางดูดิหมาม่าเติมน้ำให้เต็มๆนะลูก กินซะลูกแสนดีกิน กินนะลูกนะ ฝืนๆกินลูก ฝืนกินหน่อยนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อุ้มไปหาหมอนะภาวนาให้ฝนจะตกนะลูก แล้วแสนดีให้ความร่วมมือแม่นะ แม่จะอุ้มแสนดีไปหาหมอนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้คลินิกคุณหมอจ๋าเปิดนะคะ นะ ตรงนี้9 กิโลค่ะ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้ไปเขาน้ำซับ น้องจะอยู่ตรงแถวนี้ค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ใต้รถ
ไหนไหนใครจะกินขนมแสนดี โอ้ยเบาๆสิลูกอ่ะแฝดอ่ะ อ่ะแฝดอ่ะอ่ะเบาอ่ะเบาเบาอ่ะจุ้ยจุ้ยอ่ะแฝดอ่ะ อ่ะจุ้ยอ่ะจุ้ย โอ้ยดูงับมือแม่เลยเฮ้อลูก เดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้นะแป๊บหนึ่งนะ